ไปดูกันต่อครับไปดูการฝึกสุนัขครับอันนี้เป็นสุนัขพิตบุลนะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าพันธุ์นี้เนี่ยดุแล้วก็กัดหนักพอสมควรนะครับกลายเป็นว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งไปฝึกสุนัขพิตบุลอยากให้มันเดินเข้ากรงให้ได้แล้วสิ่งที่เขาทำคือต้องทำให้ดูเป็นแบบอย่างไปดูผลลัพธ์กันครับ
โถ
โอ้
โอ้ตายแล้ว
ยังไงเนี่ย
เออ
ฝึก
มันต้องทำให้ดูเป็นแบบอย่างไง
ฝึกกันยังไง
เออต้องทำให้ดูเป็นแบบอย่างนะฮะเนี่ยเวลาเข้าไปปุ๊บสุนัขพิตบุลก็จะเปิดออกจากกรงไม่ได้จริงๆแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะคลิปที่หนูน้อยคนหนึ่งครับไปติดอยู่ในกรงสุนัขครับแล้วก็สุนัขที่อยู่นอกกรงเนี่ยคือพิตบุลที่เขาเลี้ยงเอาไว้ในบ้านเนี่ยนะครับหนูน้อยก็พยายามร้องตะโกนใหญ่เลยให้คนในบ้านออกมาช่วยเปิดประตูกรงให้หน่อยมันเปิดไม่ได้เนี่ยมาดูสิมาดูนี่นี่นี่เปิดยังไงก็เปิดไม่ออกแล้วก็มีพิตบุลนะครับนอนอยู่ทั้งข้างกรงเนี่ยเหมือนกับว่าจะคอยเป็นกำลังใจให้กับเจ้านายเพราะมันก็เปิดไม่ได้เช่นเดียวกันไม่รู้จะช่วยเจ้านายยังไงนะฮะเรื่องราวก่อนหน้านี้มีว่าเจ้าหนูน้อยคนนี้ต้องการฝึกสุนัขให้เดินเข้ากรงเอง
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเนี่ยแหละครับสาธิตให้ดูพอดูตัวอย่างแล้วไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่าแต่รู้ว่าเจ้าหนูน้อยตัวนี้ไอ้เจ้าหนูน้อยคนนี้ติดอยู่ในกรงแทน
โอ้ สงสารนะ
โอ้โห
เออ
เปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออกพยายามดันแล้วร้องตะโกนกันแล้วนะครับแหมเคราะห์ดีอะไรรู้ไหมฮะคุณตาเขาอยู่บ้านพอดีที่โต้ตอบไปเนี่ยคุณตาอยู่บ้านแล้วคุณตาก็เลยเดินออกมาเปิดประตูเปิดประตูให้หนูน้อยออกมาแล้วเอาพิตบุลเข้ากรงแทน
ค่ะ
เออ
เอออ่ะเรียบร้อยนะครับสำเร็จสำเร็จแต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะทำตามแบบนี้ได้หรือเปล่านะ
นี่ โอ้โห แหมไม่รู้ฝึกกันยังไง แล้วก็เรียกคนในบ้านใหญ่เลยนะดูท่าทางโมโหเลยนะเขย่า
โมโห
โมโหเรายังออกไม่ได้
เขย่ากรงใหญ่เลยนะ